ขอบคุณสมาชิกทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ด้วยนะครับผม สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่ผม T.Monster Tvคุงครับวันนี้จะมาสอนทำ skin ในร้านอีเวนต์นะครับผมนะก็จะเป็น skin ที่ลงเพิ่มเข้ามาในนี้นะครับนะอ่า ก็จะมีทั้ง skin รถ skin ตัวนะครับนะ skin ที่ยังอยู่ใน boss rush แล้วก็คนที่หาไม่ได้ก็จะมีให้แลกนะครับในนี้อ่าก็สอนทุก skin เลยนะว่าต้องใช้ของอะไรครับบ้างนะครับอ่า โอเคก่อนจะทำ skin นะครับนะเรามาดูของที่เราต้องใช้บ้างนะครับนะของที่เราต้องใช้นะมีประมาณอ่ะ เออสองอย่างนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิด craft ก็มีของเพิ่มนะครับนะอ่ะของอย่างแรกที่ใช้นะครับนะคืออันนี้นะครับนะ Empower Summer Ember นะครับนะที่ต้องใช้ในการทำ skin ใหม่ๆนะนะ skin พวกใหม่ๆนี้ใช้อันนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น skin เก่าหรือว่า skin ที่อยู่ใน boss rush หรือว่าเป็น skin รถอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องใช้ของที่ต้องหาในนี้นะครับนะ ซึ่งของที่เราต้องใช้นะก็ต้องมา craft ในนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแบบซื้อก่อนมันสามารถซื้อได้นะครับนะเป็นลูกแก้วนะครับนี่ก็จะเป็นลูกแก้วนี่นะสีม่วงนะครับนะก็ใช้สามสิบสองเกมในการซื้อนะครับก็เป็นลูกแก้วครบรอบสองปีนะครับนะซึ่งเราสามารถเก็บได้หนึ่งอันนะครับนะเมื่อเราทำแล้วคือเราเก็บได้หนึ่งอันนะครับนะไม่สามารถซื้ออีกได้นะ ถ้าเราทำมาแล้วนะครับเราจะต้องไปแลกนะแล้วก็มาทำอีกรอบนึงนะครับถึงจะได้นะหรือว่าใครจะซื้อก็ได้นะสามสิบสองเกมนะครับนะ ส่วนวิธีทำก็อยู่ตรง craft นะครับนะแล้วก็อีเวนต์นะก็จะเป็นลูกแก้วนี้นะครับโดยใช้ Hunt Token สี่อันนะแล้วก็เงินอีกสองล้านนะครับโอเคเดี๋ยวผมสอนหาทั้งสองอย่างนะครับนะก็เริ่มจาก Hunt Token ก่อนละกันนะครับนะ Hunt Token ก็จะเป็นอันนี้นะก็คือเอาไว้ทำลูกแก้วครบรอบสองปีนะครับสีม่วงนะอันนี้สามารถอ่าผมแนะนำนะทำ tag ดีกว่านะครับเพราะว่าไม่ต้องรีบทำ skin มากขนาดนั้นนะครับนะเพราะว่าร้านค้านี้อยู่อีกนานนะครับนะก็ทำก็ทำ tag หา Hunt Token ไปนะครับก็คือ Hunt Token นี่หาได้จาก บอสโลกนะครับคือรับ tag บอสโลกมาแล้วก็ไปตีบอสโลกนะครับนะก็ทำวันละเหรียญก็ยังดีนะครับนะหรือว่าถ้าเกิดใครแบบ ขยันก็ลงดันนะที่ผมเคยสอนนะครับลงแปดดันนะแล้วก็ไปรับกล่องนะครับนะต้องลงสองคนนะแล้วเราจะได้เศษมา craft นะครับนะ ก็จะเป็นเศษของ Hunt Token นะ อันนี้นะครับนะก็เอามา craft ได้นะครับนะ ก็ craft อยู่นี้ในนี้แหละนะ อ่ะกดดูปุ๊บ แล้วก็เอ่อเนี่ย อันนี้นะครับนะ ก็จะใช้นะครับ Perfect Soul นะครับหนึ่งอันนะแล้วก็อันนี้นะครับนะเหรียญแตกนะสิบหกอันแล้วก็เงินอีก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ประมาณนี้ Perfect Soul ก็นะครับนะเวลาจะไปแลกก็ใช้อันนี้นะครับนะ Lost Soul ใช่ไหม อ่าน่าจะหกสิบสี่อันนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับสามสิบสองหรือหกสิบสี่นะ Lost Soul อ่ะเดี๋ยวดูแป๊บ ปึ๊บปึ๊บอันนี้นะครับนะน่าอันนี้น่าจะใช้หกสิบสี่อันนะครับในการแลกนะ Lost Soul ก็คือมาแลกตรงนี้นะ สำหรับอ่าถ้าเกิดใครอยากจะแลกทำเป็นแบบ craft เอานะ อ่าก็ craft ที่ Ark ตรงนู้นนะครับนะผมขี้เกียจเดินไปนะ <laughs> ก็คือ Ark ตรงนู้นนะครับไป craft ตรงนู้นนะก็คือ เวลาไป craft ก็ให้ท้องฟ้าเป็นปกติหรือว่าไม่เกิดเอ่อมิติพิเศษก็คือบอสโลกเกิดนะครับนะต้องเคลียร์บอสโลกก่อนแล้วค่อยไป แลกได้นะสลับตรงนู้นนะครับนะก็คือใช้ Lost Soul หกสิบสี่ อันนะครับในการแลกนะต่อมาก็จะเป็นนี้นะครับ Empower Summer Ember นะครับนะอันนี้สามารถเอ่อแนะนำก็คือรอประตูนะรอประตูเกิดแล้วก็ไปรับ quest แล้วก็ลงดันที่ผมสอนคลิปที่แล้วเนาะที่หาอ่าลงดันหาหาของมามาทำเกียร์นะครับนะนี่เกิดพอดีเลยของผมนะก็เซิร์ฟนี้เกิดพอดีเลย <laughs> นะ ก็ให้เราเข้ามาในประตูตรงนี้นะครับนะแล้วก็ไปส่ง quest ก็จะได้อ่านี่มานะให้เราเข้ามาในนี้แล้วก็มาส่ง quest นะก็จะได้อันนี้มานะครับ Empower มานะครับผมนะอันนี้ผมส่ง quest ก่อนอยากได้ อี พี Box อ่าได้สองอันโอ้โหดวงดีจัดเลย <laughs> แล้วก็รับ quest ทำเรื่อยๆนะครับนะก็คือหาไปเรื่อยๆอ่ะสลับอันนี้นะครับนะก็ถ้าเกิดแนะนำก็คือรอประตูเกิดแล้วก็รับ รับ quest จากตัวนี้แล้วก็ไปหามอนเอานะครับนะจากถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นเครื่องหมายตัว ไอ ไว้ให้นะสำหรับวิธีการหา Empower Summer Ember นะครับนะโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูของที่เราต้องใช้บ้างนะครับนะมา ปึ๊บแล้วก็มาที่ skin ข้างล่างนะครับนะก็เริ่มจาก skin ของริวคิก่อนนะครับนะเป็น skin ริวคิ เอส ไอ ซี นะครับนะอันนี้ใช้ลูกแก้วครบรอบสองปีนะสีม่วงนะครับหนึ่งอันนะครับในการแลกนะ ต่อมาก็จะเป็น skin มอเตอร์ไซค์ของคิบะนะครับนะอันนี้นะอันนี้ใช้ Empower นะครับ Summer Ember สี่ก้อนนะครับในการแลกนะครับนะ ต่อมาก็จะเป็น skin ของ Eternal นะครับนะ skin สีแดงอะ Red Flare นะครับนะอันนี้ใช้ลูกแก้วครบรอบสองปีนะครับสีม่วงนะหนึ่งอันนะครับในการแลกนะครับสำหรับ skin Eternal นะครับนะ ต่อมาก็จะเป็นจักรยานของรีไวนะครับนะอันนี้ใช้ Empower แปดก้อนนะครับในการแลกนะครับนะสำหรับ skin ของจักรยานรีไวนะครับนะอ่า ต่อมาก็จะเป็นของ Riot Trooper นะครับ skin Riot Trooper นะอันนี้ก็หาได้จากบอลลัสหรือว่าไม่แลกตรงนี้ก็ได้นะก็คือใช้อันนี้นะครับนะ อันนี้ก็ใช้ลูกแก้วสีม่วงครบรอบสองปีในการมาแลกนะครับหนึ่งอันนะครับนะ ต่อมาสุดท้ายก็จะเป็น skin รถตุ๊กๆนะครับ <laughs> รถตุ๊กๆบ้านเรานี่แหละนะครับนะเป็น รถตุ๊กๆสงกรานต์นะครับนะเป็นสมัยก่อนมันต้องทำอีเวนต์สงกรานต์นะถึงจะได้นะครับนะแต่ว่าตอนนี้ลงมากลับมาให้แลกนะก็คือก็คือใช้ลูกแก้วครบรอบสองปีหนึ่งลูกนะครับในการแลกนะครับนะสำหรับ skin รถตุ๊กๆนะครับนะอ่ะอันสุดท้ายนะครับผมลืมผมลืมไปอันหนึ่งนะก็คือ skin ของฮิบิกินะครับอันใหม่นะอันนี้ใช้ Empower Summer Ember นะครับสองอันนะในการแลกนะสำหรับ skin ของฮิบิกิสีแดงนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมโชว์ skin ให้ดูนะครับนะว่า skin เป็นยังไงบ้างนะอ่าเริ่มจาก skin ตัวก่อนแล้วกันเอา Eternal ก่อนแล้วกันนะครับนะ Eternal Red Flare นะครับนะนี่กดตรงนี้นะครับให้มันขึ้นว่าตรงนี้ว่า Red Flare Eternal นะครับนะแล้วเราก็แปลงร่างไปอ่า โอเค
俺は KamenRider エターナル。
อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะฮะเกิดไม่มีผ้าคลุมนะครับนะ skin นี้นะก็เราต้องหาผ้าคลุมมาใส่เองนะครับอ่ะนะก็จะเหมือนเอเทอร์นอนหน่อย นี่นะครับนะเป็นเอเทอร์นอนสีแดงแล้วก็มีเปลวไฟนะ skill อย่างอื่นก็จะเปลี่ยนนะครับนะก็เป็นสีแดงประมาณนี้อืม ปึ๊บอ่าประมาณนี้นะครับนะโอเค ต่อมาก็เป็น skin ของฮิบิกิแล้วกันนะครับนะ skin ฮิบิกิ สีแดงนะครับนะก็กดไปที่ฮิบิกินะครับนะแล้วก็กดที่ skin นะครับให้ขึ้นแบบนี้นะแล้วก็แปลงร่าง อ่าก็จะเป็นสีแดงประมาณนี้นะครับนะ <laughs> ย้อมสีเอาง่ายๆนะครับเป็น skin ย้อมสี <laughs> ฮิบิกินะครับว่าแบบมันเปลี่ยนไม่เยอะเนาะไม่ต้องทำร่างก็ได้นะครับสำหรับ ตัวตัวนี้นะเนาะนะครับประมาณนี้นะสำหรับฮิบิกินะต่อมาก็จะเป็นของอ่าไลออททูเปอร์กับริวคีเนาะเอาริวคีก่อนแล้วกันนะ ริวคี เอส ไอ ซี นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แปลงร่าง นี่นะครับก็จะ detail ก็จะแตกต่างจากริวคิร่างปกตินิดหนึ่งนะก็คือแบบโอ้โหตาเหลี่ยมมากเลย <laughs> นะครับ detail ก็จะโอ้โหจัดเหมือนเหมือนกันนะ detail สวยนะครับนะโอเคก็แลกได้นะครับอืม โอเคต่อมาก็จะเป็น skin ของไฟนะพวกโลกไฟก็คือมีตัวใช้ได้ก็จะมีมีไฟนะครับนะ ไคสานะแล้วก็ไซก้ามั้งเออสามตัวนะครับก็สามารถใช้ skin ของ Riot Trooper ได้นะครับนะสามตัวนี้นะครับตัวอื่น ตัวอื่นไม่ได้นะครับนะออก้ากับเดลต้าก็ไม่ได้นะโอเคเอาไฟแล้วกันเนาะ แล้วก็กดที่ skin นะครับแล้วก็แปลงร่าง
Complete.
อ่าก็จะเป็น <laughs> Riot Trooper นะครับเห็นไหมแต่ว่า skill ยังเป็นไฟอยู่นะ เนี่ย skill ไฟนะครับอ่าประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดู skin รถบ้างนะครับนะก็มาตรงนี้นะครับก็ให้เรามาตรงนี้นะครับนะร้านจักรยานนะครับนะแล้วก็มาคุยกับผู้หญิงอ่าหมวกม่วงตรงนี้นะครับนะกดเข้าไปอันแรกนะครับ ก็มาดูนะฮะมันก็จะมี skin skin แรกๆมันก็จะเป็นอันนี้นะ default ก็จะเป็นอันนี้นะครับนะ แล้วก็มาอันนี้ก็เป็นจักรยานรีไวนะจะเป็นอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูเดี๋ยวกดให้ดูนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้ กด B ขึ้นมาก็จะเป็นจักรยานรีไวนะครับนี่นะก็จะมีแสงแบบเหมือนไฟฟ้านิดหนึ่งนะก็สวยอยู่นะครับนะ skin ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะ detail ก็มี <laughs> มีไฟจักรยานข้างหลังด้วยนะอ่าประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น skin อ่าคิบะแล้วกันนะฮะรถคิบะนะครับอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆก็คือเอา <laughs> เอารถของฮิบิกิมาย้อมสีแล้วก็ตกแต่งอีกนิดนึงนะครับนะก็จะเป็นรถคิบะแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้นะอ่า โอเคต่อมาก็จะเป็น skin รถตุกๆนะครับนะรถที่เป็น skin ที่โอ้โหแบบบ่งบอกความเป็นไทยมากเลยนะสำหรับรถตุกๆนะครับนะ <laughs> นี่นะโอ้โหสุดยอดนะครับ มีแบบ Rider World ข้างหลังด้วยนะแต่ว่า <laughs> ข้างหลังเป็นโอ้โลโก้เก่านะโอ้โหเพิ่งรู้คือเป็น Rider Blox นะครับนะสมัยก่อนมันชื่อ Rider Blox นะครับก็ตอนนี้เป็น Rider World แล้วนะครับนะโอ้คลาสสิกจัดๆนะครับนะใครอยากแบบใครอยากรับอาชีพเสริมขี่ตุกๆก็ได้นะครับ <laughs> นี่นะครับโอ้โหสุดยอดมีเบาะหลังด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าขี่ไม่ได้นะเพื่อนขี่ไม่ได้นะครับนะอืม ก็ประมาณนี้นะมีก็มีสาม skin เนาะมาใหม่นะครับก็คือรถจักรยานรีไวนะรถตุกๆนะครับนะแล้วก็อ่านี่รถมอเตอร์ไซค์ขี้บาทนะครับนะส่วน skin อันนี้เป็น skin ของคริสต์มาสนะถ้าเกิดใครมามาไม่ทันก็ไม่มีให้ทำนะครับนะอืม โอเคก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับการทำ skin นะเนาะ ก็ถ้าเกิดใครทำได้ก็ให้รีบทำนะก็เป็นร้านค้า limited นะครับนะเพราะว่ามันขึ้นรูปนาฬิกาไว้อยู่นะก็คือใครอยากจะทำก็รีบมาทำนะครับนะก็อาจจะอยู่นานนะก็คือประมาณสามเดือนถ้าเกิดให้ผมตีไปก็สามเดือนนะครับนะก็ไม่ต้องรีบนะก็คือมีเวลาเหลือเฟือนะครับในการมาทำเนาะก็ค่อยๆทำไปนะครับนะในการหา skin นะนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับนะใครมีอะไรสงสัยหรืออยากเพิ่มเติมไปตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับนะก็ตอนนี้ผมเปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับเริ่มต้นที่เดือนละยี่สิบบาทนะครับนะก็สำหรับสมาชิกนะก็สามารถเข้า Discord มาพูดคุยกับผมได้นะครับนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ see you bye จ้า